สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti, come state? State bene oggi? Io invece sto bene. Io sto bene tutti i giorni fino adesso. <laughs> Spero anche in futuro. โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้กับการใช้รูปของคำกริยาที่อยู่ในรูปของ imperativo Imperativo ก็คือในรูปของประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ ปกติเราสั่งใครคะ สั่งบุรุษที่2นะคะ ก็คือ seconda persona หมายถึง tu ใช่ไหมคะ ก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าเรา หรือ voi เป็นแบบ plurale นะคะ ก็คือเป็นพวกคุณนั่นเอง voi ก็ได้นะคะ เวลาเราสั่งนะคะ เราก็จะสั่งแบบไหนอะคะ มีทั้งแบบเป็นแบบ positive แล้วเป็นแบบ negative ใช่ไหมคะ positive ก็คือสั่งธรรมดาอย่างเช่น กิน กินเถอะ กินเถอะ ไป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  อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นแบบ positive แต่ถ้าเป็นแบบ negative หรือว่าคือเป็น negativo นะคะ positivo แล้วก็ negativo ถ้าเป็นแบบ negativo ก็คือแค่ใส่ non ข้างหน้าใช่ไหมคะ อย่างเช่น ไม่กิน ไม่ไป ไม่ฟัง พวกนี้นะคะ ก็คือเวลาเราต้องการสั่งคำเหล่านี้ เราจะใช้อย่างไรในภาษาอิตาเลียนนะคะ เรามาดูกันค่ะ คำกริยาที่เราจะใช้ในภาษาอิตาเลียน ถ้าใช้ฟอร์มแบบสั่ง tu นะคะ บุรุษที่ 2 ก็คือ seconda persona เนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องการสั่งใครว่า กินเถอะกินเถอะนะคะ เราจะใช้คำกริยาแบบ terza persona นะคะ อย่างเช่น mangia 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 tanto ก็คือใช้เหมือนกับบอกบุรุษที่ 3 นะคะ แต่จริงๆ เราสั่งคนที่ 2 นั่นเองค่ะ ก็คือเป็น mangia mangia นะคะ ก็คือแบบนี้มันจะเป็นประโยคคำสั่งทันทีค่ะ เราไม่ได้หมายถึงบอก lui mangia นะคะ ถ้าเราใช้ lui mangia เป็นประโยคบอกเล่าปกตินะคะ ก็คือ affermativo เนาะ โอเคนะถ้าหากว่าเป็น negativo คราวนี้นะคะ เรากลับมาที่เป็นแบบ negativo คือประโยคคำสั่งแบบไม่ ก็คือใส่ non ข้างหน้านะคะ ตรงนี้ต้องจำไว้ให้ดีว่าห้ามผันนะจ๊ะ ก็คือให้ใช้คำกริยารูปเต็มเลยค่ะ อย่างเช่น non mangiare นะคะ นี่คือสั่งกับ tu นะ เราจะไม่บอกว่า non mangi นะคะ ถ้า non mangi ก็คือผันใช้กับ tu เนี่ย มันจะกลายเป็น affermativo ปกติ ก็คือเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับ tu นะคะ เราจะต้องใช้รูปกริยาเต็มนะคะ ก็คือ non mangiare ห้ามกิน non dormire คุณห้ามนอนนะคะ ก็คือห้ามนอนนะคะ non ascoltare ก็คือห้ามฟังอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ ถ้าเป็น positivo ที่ใช้กับ tu นะคะ ให้ใช้กริยารูปเหมือนรูปกับใช้กับบุรุษที่ 3 นะคะ ก็คืออย่างเช่น mangia dorme หรือไม่ก็ ascolta เห็นไหมคะ เวลาเราสั่งนะคะ ascolta ก็คือฟังฉันหน่อย ascolta io voglio andare in bagno adesso เนาะก็ฟังหน่อยสิตอนนี้ฉันอยากไปห้องน้ำเนี่ย หยุดก่อนได้ไหมอะไรวันนี้นะเราก็บอกแบบเออใช้ประมาณนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเป็น positivo ให้ใช้เหมือนกับใช้กับบุรุษที่ 3 นะคะ ผันเหมือนใช้บุรุษที่ 3 เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น negativo นะคะ ให้ใช้แบบคำกริยารูปเต็มและใส่ non ข้างหน้านะคะ อันนี้ในกรณีที่ใช้กับ tu อย่างเดียว โอเคไหมคะ แยกให้ออกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ Non dimenticare อะไรก็ว่าไป non mangiare non ascoltare <laughs> อันนี้ negativo ถ้าเป็น positivo ก็ ascolta mangia dorme <laughs> โอเค adesso io me ne vado ไปแล้วค่ะ ต้องไปร้านค้าค่ะ Ciao ciao.